เปิดภาพกล้องวงจรปิดชัดๆ โจรสาวแสบก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์กลางวันแสกๆ ภายในลานจอดห้างดัง เมืองพิมายโคราชหนีลอยนวล ตำรวจแกะภาพกล้องวงจรปิด เร่งล่าตัวมาดำเนินคดี สี่ มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ากล้องโทรทัศน์วงจรปิด สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์หญิงสาวรายหนึ่ง อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี สวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า ก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟไอสีแดง ทะเบียน สอง กพ เก้าสองหก นครราชสีมา ของผู้เสียหายจอดไว้ที่บริเวณลานจอดห้างเทสโก้โลตัส สาขาพิมาย ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสี่ ตำบลในเมือง อำเภอในเมือง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งหลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พิมาย เพื่อให้ช่วยติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินการตามกฎหมาย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกจุด ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะเดิน หรือไปขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน โดยกล้องวงจรปิดของห้างได้เผยให้เห็นพฤติการของคนร้ายหญิงรายนี้ ได้เดินไปในห้างก่อน แล้วมองไปที่ลานจอดรถเพื่อดูลาดเลา จากนั้นจึงเดินออกไปที่ลานจอดรถทำเนียน เดินไปมาพยายามมองหารถที่ไม่ได้ล็อกกุญแจคอรถเอาไว้ และเมื่อได้รถเป้าหมาย จึงเข็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายออกไปจากลานจอดรถไปด้านนอกห้าง จนพ้นรัศมีของกล้องวงจรปิด โดยไม่มีใครจับพิรุธได้ ก่อนจะเข็นรถหลบหนีไปอย่างลอยนวล ล่าสุดตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ถึงแม้ว่าภาพกล้องวงจรปิดจะไม่ชัดเท่ากล้องจับความเร็วของตำรวจจราจรที่จับและปรับได้อย่างรวดเร็ว แต่ภาพนี้ก็สามารถบ่งบอกลักษณะบุคลิกภาพ ใครที่พบเบาะแสผู้กระทำความผิด ขอให้แจ้งข้อมูลไปยังงานสืบสวน สภ.พิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ง
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์